โอ้ยนั่นเดี๋ยวรับอะไรกัน เออเอาขึ้นเอา เอาเออเออ เออ ให้น้องให้น้อง ให้น้อง
จะอาดาวให้น้องว่า น้องสิยื้อเอาเจ้าของยื้อออกน้อน้องสิเอาถึงตีเออน่ะจันเจ้าข้านเข่าเลยเออน่ะ เออฉลาดเถอะว่า พี่ดาวว่าให้หนูตีหนูข้านเข่าเลยนี่หนูข้านเข่าเลยนี่ อาจะจอใส่ก่อนลูก โอ้เต้นก่อนเอา เอาเต้นก่อนงึกงึกงักงักเอามันเป็นงึกงึกงักงักเอองึกงึกงักงักเออมันเป็นงึกงึกงักงักเออมันเป็นอยากได้จักกักเออจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนเออจังสี่มันต้องถอนเออจังสี่มันต้องถอน เออ เอิ้นเอิ้นพระอาจารย์บอกว่าเอาเต้นเต็มที่ก่อนมาสั่นอ่ะงึกงึกงักงักเออมันเป็นงึกงึกงักงักเออเออ อ๋อวันนี้จะจอ ซ้อมใส่บาตรก่อนใส่จริงนะไม่รู้ว่าฝึกม้าหรือว่าฝึกฝึกควานหรือว่าฝึกจอจอนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำเตรียมตัวใส่บาตรนะคะทุกคน เออ
ครับเสียงดาว เสียง
อืมอืม เออเสียงพร้อมกันเลยว่าไปไปไปอาบน้ำเดี๋ยวพระท่านพระอาจารย์
เดี๋ยวจะไปซ้อมกัน
เพิ่นมาสิบ่ท่านอาบสองตัวน้ำ
เดี๋ยวไปน้ำสบายความกับความที่มันจะเฮ็ดไปได้นะ นะ ตั้งหลักไว้ นอนลงข้ามมาที่
น้องสิเอาละได้ลูก
เออเออเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ เออเออเก็บเออเออเออ บอกมันเก็บพ่อเก็บเออเก็บเออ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  เออเออ
เก่ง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 เอ้ยเดือนเอ้ย ป้ายันพระอาจารย์มาก่อนไปอาบน้ำ
เออเดี๋ยวไปอีกรอบนึง ไป เจ้าไปใส่มา
เก่งเถอะว่าเก่งเถอะว่า
เก่งเก่งเก่งไป เอาหมุน ไปจับมุมเจ้าจับกล้องมุมมาหมุน มา ดีดีดี โอ้ยนั่นเรื่องรับอะไรกัน เออเอาขึ้นเอา เอา เก็บเก็บ เก็บดีไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้อง
จะไอ้ดาวให้น้องว่าน้องสิยื้อเอาเจ้าของยื้อออกน้องน้องสิเอาถึงตีเออน่ะจันเจ้าข้านเข่าเลยเออน่ะ เออฉลาดเถอะว่า พี่ดาวว่าให้หนูตีหนูข้านเข่าเลยนี่หนูข้านเข่าเลยนี่ หนูข้านเข่าเลยพี่ดาวว่าอยากให้หนูตีนี่
ถุงขยะไปไหนล่ะไปใส่
ถุงเอียงล่ะ โอ้ ไป ตัวอะไรจับหางหนู ตัวอะไรมาจับหางหนูเนี่ย ตัวอะไรมาจับหางหนูเนี่ยใครอ่ะ เขาคือใครอ่ะ เขาคือใครทำไมมาจับหางหนูเนี่ยโอ้มีการสะบัดหางออกไปพี่จับ อ่ะพี่ดาวจับจับหางน้อง พี่ดาวจับหางน้องวะลูกเออพี่ดาวจับเออ ไป พอไปหอดนั่นปุ๊บไม่ยอมให้พี่จับเลย
ไปไป
ไปไปบ่จับก็อย่าจับ
อ่ะ
อ่ะนอนลงนอนลงค่ะนอนลง นอนลงนอนลงแต่พี่ดาวหิวน้ำขวดสยางล่ะนอนลง
เออนอนลงดี เออ เออ เอา เอา เออเดือน อ่ะ มึง
ก็ถ่ายอยู่แล้ว
เอา เอา เอาเออ
ถนนนี่บ่ได้ดีดอกมีแต่เศษ ขยับเอ้าสยางหลุดเหรอ สยางแตก
เอา เอา นั่งนอนดีๆสิได้ไปออกงานกับพี่ดาว
ขาหลังแกบลงดีๆเป็นอย่างหนู
เออเอาถอดถอดถึงเออ เอา เอา เออน้ำเป็นมูนอเอากล้วยใส่ปากให้คนนั้น เออ เออนั่นแหละนอนนั่นแหละ คนปวดขาเนาะคนขายาว
วันนี้นะคะเราใส่บาตรนะคะร่วมกันกับพี่ อ่ะเจือนะคะเป็นวันเกิดของพี่เจือตั้งแต่เมื่อวานนะคะยังไงก็ happy birthday ย้อนหลังนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน เฮงเฮงรวยๆนะคะตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ happy birthday ย้อนหลังนะคะพี่เจือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้าก็เฮ็ดทาคือกันแม่คือสวยแท้ว่า
แต่ว่ามือดาบมือดาบเพื่อนพัก อ้าว
สวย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 เออเจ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 อเอาพี่ดาวขอพี่ดาวขอพี่ดาวหน่อยสักลูกกับพี่ดาวหน่อย อืมพี่ดาวด้วย ใส่ยายัง อ่ะ อ้วนเอาบ่ล่ะอุ้ยทาไหมเครียดแล้วเด้อปื้มเอ้ยทาตาเหลือกใส่เด้อปื้มเอ้ยเครียดแล้วเด้อ เออเอาว่ะเอาว่ะพี่ดาวพี่ปื้มให้แล้วเออ
เนี่ยพี่ดาวกินให้หนังกินให้หนังพี่ดาว
อืมขนายสิออกบ่เพิ่นเจ้านี่คือจังเป็นตุนๆมองนั้น แหลมไหมนะ ถ้าแหลมแข็งๆอ่าขนายสิออกพี่ปื้มว่า <laughs> แข็งบ่ เออนั่นล่ะแม่นขนายสิปง <laughs> น้อยๆกับพี่ขนายสิปง
พอก็เป็นย่าดิ
เอ้ย มันออกข้างเดียวซ้ำได้นั่นเพราะว่ามันปงแต่มันตูนแต่ข้างนั้นจับเบิ่งเถ่านี่มันตูนแต่ข้างนี่ข้างปื้มอยู่ จับเบิ่ง อืม แม่นบ่ แต่ว่าข้างนี้บ่ทันตูนเด้
ใกล้จะออกแล้ว เอาลุกขึ้นพอแล้ว
ไปลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมามาเอาตะกร้าคนละใบ อันนี้ของจอจอ อันนี้ให้พี่ดาวก็ได้มันหนักมันมันมันหนักตะกร้ามันหนักตะกร้าไม่ใช่ว่าหนักอันนี้
ไอ้คนเย็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาทีละตัว
เย็บ
อ่าพี่ดาวถือ อ่าจอจอ
เย็บเออเออ
ถือลูกเออไป
มามา เอา
พระอาจารย์ถึงบ้านพี่บุญคลองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวเจ้าหญิงยังไม่กี่คนก็ได้ลูกยังมากับ เดี๋ยวพี่ดาวเป็นเป็นเก่าเลย โอ้ย โอ้ย
มาค่ะ เอฟ ซี มาทำบุญร่วมกันนะคะ
มาทำบุญกับไอ้พี่อะไรนะ
พี่เจือ
ก็ขอให้พี่เจือนะครับ เพื่อนของพี่กวางหรือว่า เนาะ
เออ
นะครับ ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับ วันนี้ก็ดีใจที่น้องดาวกับ น้องจันเจ้าได้เป็นสะพานบุญใส่บาตรให้
เอานี่แหละ
เนาะอืม เอาตาเห็นกล้วยได้ปะ เออ
ถือไว้รอพระอาจารย์ก่อน
ถือนั่นนิ่งเออ
ถือทิ้งเที่ยงว่ะถือ
เออเออ เออ เก่งเอ้า
รอพระอาจารย์นะคะ ตอนนี้ สองสีพี่น้องนะคะ
เป็นกินเดือน เอาเลยเอา เออนี่ เออ เก่ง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 เวลาเก่งแต่ว่า ท่าน ท่านพร้อมกันกับพี่ดาวเลย
หืม
เออ
<laughs> น้ำลายไหลอยากกินกล้วย
เอา เอามากินด้วยกันเลยนะ
เอาบิดให้เจละหน่วยอย่าให้เป็นเครือเด้อโยนให้ เออ
ลงเอา
เออปล่อยแน่ก็ได้ดอกจับแน่ปล่อยแน่ ช่วงรอใส่บาตรกินไปพลางๆส่วนหนูก็จะหลบลูกระเบิดพี่เดือนค่ะ
เอ
ทุกคนดู
อ เดือน
เตรียมตัวแล้วนะปราบโบ เดี๋ยวไปโยนของให้พี่เดือนก่อน
เออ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 บนเออเออสูงเออบนฮึบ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 บนสูงฮึบฮึบบนฮึบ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 เออโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห คือเห่าใช่ไหมถอย
มันเป็นมาลงมะเร็ง
ถอยเอาเต็มไหมฮึบน้ำตกเห่าฮึบเอาเต็มไหม
มันเป็นงึกงึกงักงัก
เอา
มันเป็นอยากได้จากกักเออมาลงมาเลงเออมันเป็นทรงลงเซ็งเลงเออ เฮ้ฮึบเชอะชึงฮึบฮึบชึงเออคือขี้เหล่าเมากวนหนาหันมึงเต้นจังใดเขาคือได้ตีมึง <laughs> นิมนต์จ้าพระอาจารย์ เออมึงเต้นแบบใดเขาคือได้ตีมึงไปเต้นหนาหันน่ะนะ <laughs> เออ มึงเบาสู่แม่ฟังดูติ <laughs> เต้นแบบนี้แล้ว <laughs>
เอา
โอเคพระอาจารย์มาแล้วนิมนต์จ้า
โอ้อาจารย์ไทยพี่ดูผม
<laughs>
อาจารย์ อยู่พุ่นละครับอาจารย์มันอยู่พุ่นละครับ
อ่าจะจ่อใส่ก่อนลูก โอ้เต้นก่อนเอา เอาเต้นก่อนงึกงึกงักงักเอามันเป็นงึกงึกงักงักเอองึกงึกงักงักเออมันเป็นงึกงึกงักงักเออมันเป็นอยากได้จักกักเออจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนเออจังสี่มันต้องถอนเออจังสี่มันต้องถอน เออ เอิ้นเอิ้นพระอาจารย์บอกว่าเอาเต้นเต็มที่ก่อนมาสั่นอ่ะงึกงึกงักงักเออมันเป็นงึกงึกงักงักเออเออ อ่าจันเจ้าใส่ก้อนลูก เอาปัจจัยให้น้องถือน้ำแน่นั่น จ้าจันเจ้าจ้า อันนั้นน้องดาวมงคลค่ะ จ้า เอาเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงพระอาจารย์มา
มีมีกี่เชือก
สี่ค่ะ เออมาลูกมามามา เออ เออเออมามามา เออ ขากระเง่าเอ้ยเนาะ เออ เออนั่นละลูกเอาปัจจัยให้ลูกแน่ อ่า เอาปัจจัยลูกหน่อยปัจจัย เออโอ้เปิดซ่องให้พระอาจารย์พร้อม
นี่สงสัยจะเชี่ยวชาญแล้วอย่างเงี้ย
จ้า ดาวมงคลเชี่ยวชาญแล้วค่ะพระอาจารย์ เอาแล้วจะไปนอนทำไมอย่างนั้นเอาแล้วนอนทำไมนั่นไม่หมายถึงพี่ดาวนั่นน่ะ อ่ะไปลูกไปใส่บาตรลูกมืออาชีพเอาไป
เฮ้ยอย่าบี้อย่าบี้ มาอย่าบี้ลูกมา เออมา ดู ฮะเออ
อ่าใส่ปัจจัยด้วยลูก ปัจจัยด้วยปัจจัยด้วยเออพอเลื่อนพอถอดรองเท้า เฮ้ยเขายกใส่หัวพร้อมแล้วเขาจังใส่ เขาสาธุก่อน ป้าดพี่ดาวคือเก่งแท้ มีการสาธุปัจจัยพร้อมแล้วก็จังค่อย เอาใส่บาตร
น้องดาวจะไปสงกรานต์ยุ่งเทียบหมดแล้ว
จ้า <laughs>
อ๋อ
ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท นรโสยะธามณิโชติรโสยะถา
เอา
อภิวาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอ
เอา
วาทานติอายุ
สาธุ
สาธุกลับลูกกลับ
น้องดาวกราบคนลูก
ปะปะกลับลูกกลับเออกลับกลับเออกลับ
เออ
เดือนเดือน
โอ้ตาใครกับบยู
การไปกรุงเทพได้อยู่เลยหน้าพี่น้องกัน
เดือนหยุดหยุดหยุด เดือนเอ้ย
ดูกูนอนกินท่านจะไป
<laughs>
เด้อถ้าต้องนอนอยู่สิแน่มันต้องแบบ
โมทนาสาธุบุญกับพี่เจือพี่กวางและก็ เอฟ ซี ของน้องดาวน้องจันเจ้าทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเด้อนะคะสาธุบุญร่วมกันนะคะวันนี้เราทำบุญร่วมกันนะคะใส่บาตรนะคะบุญกุศลที่ท่านได้ทำก็ขอให้หนุนนำนะคะ
ประหยัดน้ำเด้อ
อ่าบุญกุศลที่ครอบครัวน้องดาวได้ทำนะคะก็ขอให้หนุนนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะการงานที่ทำอยู่ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้า